สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด สมคิดชี้เศรษฐกิจปีหน้าอ่วมแน่ แนะรัฐบาลเตรียมตัวแต่เนิ่นๆ ไม่ใช่คิดแต่เรื่องการเลือกตั้ง เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่จังหวัดพัทลุง นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ประธานพรรคสร้างอนาคตไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการลงพื้นที่จังหวัดพัทลุงว่า เพื่อเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครและพบปะพูดคุยกับประชาชนถึงแนวทางการพัฒนาภาคใต้คิดว่าการเมืองต้องทำอย่างสร้างสรรค์ ต้องบอกว่าเมื่อนักการเมืองเข้ามาแล้วจะพัฒนาอย่างไร ผู้สื่อข่าวถามว่ามองอย่างไรหากมีการฟอร์มทีมรัฐบาลแล้วเป็นชุดเดิม ภาพรวมของเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร นายสมคิดกล่าวว่า ต้องพูดเป็นสองตอนว่าตอนแรกเศรษฐกิจปี สองห้าหกหก นั้นไม่ดีแน่นอน และไม่ใช่การคาดคะเน เพราะดูตามนโยบายที่สหรัฐอเมริกาทำอยู่ตอนนี้ เขามองที่ประเทศเขาเป็นสำคัญ ทั้งการขึ้นดอกเบี้ย เขาอาจจะรอดแต่ประเทศอื่นทั่วโลกนั้นได้รับผลกระทบ แต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับว่าจะเตรียมตัวพร้อมอย่างไร ซึ่งทุกรัฐบาลต้องเตรียมเอาไว้และประมาทไม่ได้ ขอให้เตรียมตัวแต่เนิ่นๆ เพราะถ้าถึงเวลาแล้วไม่เตรียมจะคิดอะไรไม่ออก เวลานี้ไม่ควรจะมีแนวความขัดแย้ง ทุกฝ่ายต้องเข้าหากัน และหาวิธีการ เมื่อถามว่าจำเป็นต้องตั้งวอลลุ่มเพื่อรองรับเศรษฐกิจถดถอยหรือไม่ นายสมคิดกล่าวว่าที่จริงรัฐบาลมีครม.เศรษฐกิจ นายกรัฐมนตรีสามารถเรียกประชุมได้ทุกเมื่อ โดยให้เอาคนที่รู้เรื่องจริงจัง จริงใจ เข้ามาดูแลและประเมินว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร ขอย้ำว่าความจริงใจและข้อเท็จจริงเป็นเรื่องสำคัญ ไม่ใช่เวลาที่จะคิดแต่เรื่องเลือกตั้ง เพราะกว่าจะเลือกตั้งกลางปีหน้า เวลานี้ให้ผ่านไปถึงกลางปีให้ได้ก่อน อย่าให้ประชาชนต้องลำบาก ความคืบหน้าล่าสุด สร้างแนวเพื่อไทย ก้าวไกล มั่น ประจันกับประยุทธ์ จันทร์โอชา ไม่ว่าชื่อของนางสาวแพทองธารชินวัตร ไม่ว่าชื่อของนายเศรษฐาทวีสิน ไม่ว่าชื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เมื่อนำมาวางเรียงกัน เคียงชื่อกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ก่อให้เกิดการเปรียบเทียบ สร้างความแตกต่างให้ปรากฏเป็นอย่างสูง ยิ่งเมื่อนำองค์ประกอบจากชื่อของนายอนุทินชาญวีรกูล แห่งพรรคภูมิใจไทย ชื่อของนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ แห่งพรรคประชาธิปัตย์ มาเสริมเติม ยิ่งสร้างความแตกต่างอย่างสูง เป็นความแตกต่างที่แทบมิได้อยู่เหนือจินตนาการ เพราะความรับรู้ของประชาชนนับแต่หลังรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด มีความแจ่มชัด พลันที่มีการโยงให้เห็นถึงสายสัมพันธ์และความต่อเนื่องเชิงอุดมการณ์ระหว่างรัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กับรัฐประหารเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด เข้าด้วยกันยิ่งเจ็บปวด เป็นความเจ็บปวดเมื่อเห็นการทำร้ายทางการเมืองจากคุณทักษิณชินวัตรถึงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ การผนึกตัวระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลจึงจำเป็น ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยเมื่อประสานกับยุทธศาสตร์ของพรรคก้าวไกลจากการมองผ่านนางสาวแพทองธารชินวัตร คุณเศรษฐาทวีสิน พิธาลิ้มเจริญรัตน์มีความสำคัญ เนื่องจากทั้งหมดนี้คือยุทธศาสตร์แห่งความหวังในการพลิกฟื้นประเทศไทยใหม่ ประเทศไทยที่ก้าวหน้า ความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญอันทำให้ยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย พรรคก้าวไกลทรงความหมายเพราะไม่เพียงแต่เป็นความหวังหากแต่ยังมิได้อย่าขาดจากอดีต ตรงกันข้ามเป็นอดีตแห่งความสำเร็จที่พรรคไทยรักไทยเคยลงมือทำมาแล้ว อย่างที่เรียกว่าประชาธิปไตยกินได้ ขณะเดียวกันก็สรุปบทเรียนจากที่เคยละเลยบางส่วนเอาไว้ด้วย นั่นก็คือการรุกไปข้างหน้าด้วยการปรับและยกเครื่องด้วยการปฏิรูปและปรับโครงสร้างประเทศมิให้ย้อนสู่วงจรอุบาท มีความจำเป็นในการผนึกตัวรวมพลังในเชิงความคิดระหว่างแนวทางของพรรคเพื่อไทยและแนวทางของพรรคก้าวไกลอย่างสร้างสรรค์และบนพื้นฐานแห่งความเป็นประชาธิปไตย พลังหนึ่งรุกเพื่อเอาชนะ พลังหนึ่งรุกเพื่อการเปลี่ยนแปลง ในที่สุดแล้วก็คือการสร้างนฤมิตกรรมใหม่ในทางการเคลื่อนไหวในการประสานความคิดและการเมืองเข้าด้วยกัน เป็นก้าวแรกที่จะกำราบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงได้ ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณจวกรัฐบาลชดเชยเหยื่อสังหารหมู่ หนองบัวลำพู สองแสน แต่เรือจีนล่มให้คนละหนึ่งล้าน สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี พูดคุยในรายการ Care Talk X Care Clubhouse ในหัวข้อ ปราบยาบ้า คุมอาวุธปืน คืนความสุขที่แท้จริงให้กับคนไทย ช่วงหนึ่งของการพูดคุย คุณทักษิณได้กล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลได้เชิญชวนให้ประชาชน ร่วมบริจาคทุนทรัพย์ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ช่วยเหลือครอบครัวผู้สูญเสีย และได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์สังหารหมู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพู โดยคุณทักษิณกล่าวว่า อีกเรื่องที่ตนเศร้าคือการที่รัฐบาลเปิดรับบริจาคช่วยเหลือครอบครัวเด็กที่จังหวัดหนองบัวลำพู คุณเชื่อไหมตอนที่เรือนักท่องเที่ยวจีนล่มที่จังหวัดภูเก็ต เราชดเชยให้คนตายคนละหนึ่งล้านบาท แต่วันนี้ให้ญาติเหยื่อรายละ สองแสน บาท มันน่าเกลียด ถ้าสมมติว่าคุณประยุทธ์คิดว่าควรจะให้ครอบครัวเหยื่อหนึ่งล้านบาทก็ให้หนึ่งล้านไปอีก แปดแสน บาทเองคูณด้วยสามสิบเจ็ดมันก็ปาเข้าไป ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ล้านบาทเทียบกับการที่ไปกู้มาหนึ่งล้านล้านแล้วกู้มาแล้วเอาไปทำอะไรคือความไม่มีประสิทธิภาพมันเยอะเกินไปรัฐบาลนี้ความคืบหน้าล่าสุดเอาแล้วปูตินตอบรับร่วมถกเอเปกฝ่ายมั่นคงจับตาผู้ก่อความไม่สงบภาคใต้ป่วนกรุงเทพมหานครเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กองบัญชาการกองทัพไทยถนนแจ้งวัฒนะ พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดหรือผบทสสแถลงภายหลังการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถึงการเตรียมความพร้อมดูแลรักษาความปลอดภัยการประชุมเอเปกว่าจากการติดตามข้อมูลทางด้านการข่าวของทหารสำนักงานตำรวจแห่งชาติและมิตรประเทศยังไม่มีปัจจัยหรือสิ่งบอกเหตุที่จะเกิดเหตุร้ายแต่บางทีอาจจะมีผู้นำบางประเทศที่ปัจจุบันนั้นมีความขัดแย้งกันอย่างเห็นได้ชัดเจนซึ่งเรื่องนี้รับทราบข้อมูลแล้ว อีกทั้งยังได้ติดตามตัวผู้ที่มีขีดความสามารถและตั้งใจก่อเหตุที่อาจส่งผลต่อการเตรียมการรวมทั้งการดูแลรักษาความปลอดภัยของสถานที่แผนการปฏิบัติเรื่องของความปลอดภัยตั้งแต่เครื่องบินเข้าสู่น่านฟ้าของประเทศไทยได้เตรียมแผนรัดกุมร่วมกันกับทุกภาคส่วนทั้งในประเทศและต่างประเทศแล้วโดยเฉพาะตำรวจและเหล่าทัพถือเป็นภารกิจที่เรานั้นต้องปฏิบัติขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการเนื่องจากเป็นเรื่องสำคัญระดับประเทศเมื่อถามถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่มในประเทศโดยเฉพาะชนกลุ่มน้อยประเทศเพื่อนบ้านนั้นพลเอกเฉลิมพลกล่าวว่ากลุ่มคนเหล่านี้มีเพียงแนวคิดแต่ยังไม่มีพฤติกรรมก่อเหตุหรือสร้างความรุนแรงโดยเน้นการแสดงความคิดเห็นเป็นทางหลักเพราะกลุ่มคนเหล่านี้ทราบดีว่าหากก่อเหตุรุนแรงแล้วเขาจะไม่สามารถอยู่ในประเทศไทยได้แหล่งข่าวฝ่ายความมั่นคงระบุว่าในการประชุมเตรียมการรักษาความปลอดภัยประชุมเอเปกของหน่วยข่าวทางการทหารและตำรวจนั้นกระทรวงการต่างประเทศได้แจ้งความคืบหน้าในการตอบรับเข้าร่วมประชุมผู้นำประเทศมหาอำนาจมาแล้วล่าสุดนายวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียยืนยันเดินทางเข้ามาร่วมประชุมส่วนนายสีจิ้นผิงผู้นำจีนอยู่ระหว่างการรอการยืนยันขณะที่นายโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกายังยืนยันส่งผู้แทนเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ หน่วยงานความมั่นคงยังประเมินกลุ่มผู้ชุมนุมที่จะเคลื่อนไหวในช่วงนั้นว่ามีหลายกลุ่ม แต่จะไม่นำไปสู่เหตุวุ่นวายและความรุนแรง ส่วนใหญ่มีเป้าหมายแค่ต้องการแสดงตัวตนเท่านั้น ทั้งนี้ได้ให้หน่วยงานข่าวจับตามองกลุ่มผู้ก่อความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพิเศษ โดยเฝ้าระวังการเคลื่อนไหวที่สุ่มเสี่ยง จะขึ้นมาก่อเหตุในพื้นที่กรุงเทพมหานคร